ที่ห้องแตรทอง1ศูนย์สวัสดิการท่าเรือแหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี นางสิริมากิรัตยาคม นักบริหาร 14 การท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในพิธีมอบเงินสนับสนุน โครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน ในชุมชนท่าเรือแหลมฉบัง โดยมีผู้บริหาร พร้อมด้วยพนักงานท่าเรือแหลมฉบัง และประธานชุมชนในพื้นที่รอบท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมในพิธี สำหรับโครงการทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชน ในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง มีทุนการศึกษาที่เยาวชนในชุมชนรอบท่าเรือแหลมฉบังได้รับ รวมทั้งสิ้น 33 ทุน เป็นเงินรวมทั้งสิ้น 367,000 บาท และนอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังได้ติดตามเยาวชนที่จบการศึกษาไปแล้วแต่ยังไม่มีงานทำหรือมีปัญหาอุปสรรค โดยพร้อมให้การช่วยเหลือให้คำแนะนำรวมทั้งประสานองค์กรต่างๆ เพื่อให้เยาวชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมที่จะประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเอง และดูแลครอบครัวต่อไปได้ในอนาคต
ในวันนี้นะคะ ทางท่าเรือแหลมฉบังได้จัดโครงการ มอบเงินสนับสนุนทุนการศึกษาอย่างยั่งยืนสำหรับเยาวชนรอบท่าเรือแหลมฉบัง ครั้งนี้เป็นปีที่ 7 นะคะต้องบอกว่าทุนนี้เรา มีวัตถุประสงค์ตั้งแต่คณะอนุกรรมการ พัฒนาชุมชนและสังคมรอบทลฉ.ได้พิจารณาโครงการที่ สนับสนุนในด้านสังคม สิ่งแวดล้อมให้กับ ชุมชน โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะอนุกรรมการพัฒนาชุมชนรอบและสังคมรอบท่าเรือแหลมฉบังมาต่อเนื่องเป็นเวลา 7 ปีตั้งแต่ปี 2557 ค่ะ น้องๆที่ได้รับทุนการศึกษาอย่างยั่งยืน ที่ผ่านมาใน 7 ปีเนี่ยรวมแล้ว 119 คนนะคะที่ผ่านมา สำหรับในปีนี้น้องได้รับทุนทั้งหมด 33 ทุนในวงเงิน 367,000 บาทค่ะ ที่มอบกันในปีการศึกษา 2564 นี้นะคะ ส่วนน้องๆที่ได้รับทุนไปทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเรียนว่ามีน้องที่ได้รับทุนต่อเนื่อง ครบทั้ง 4 ปีตามหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดเนี่ยทั้งหมด 29 คนค่ะ มีน้องๆที่จบการศึกษาและได้ไปทำงาน บ้าง ใน เขตอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ในส่วนของ น้องๆที่ ยังไม่ได้งานเราก็จะมีการติดตาม น้องดูแลน้องๆกันว่าจากที่จบการศึกษาไปแล้ว ยังติดปัญหาเรื่อง ใดบ้างค่ะต้องบอกว่าในส่วนนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังไม่ได้มอบเฉพาะทุนการศึกษาให้กับน้องๆอย่างเดียวเราก็ยังมีความห่วงใยนะคะช่องทางไหนที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือน้องๆได้ทางเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือค่ะในส่วนของการมอบทุนการศึกษาก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของการที่เราเล็งเห็นถึง ภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวน้องๆนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการส่ง ลูกหลานเข้าไปเรียนในสถาบัน อุดมศึกษาค่ะ กับอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นน้องๆที่เรียนดีและ ควรที่จะส่งเสริมเพื่อให้น้องๆเนี่ยมีขวัญกำลังใจในการที่จะ พัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นอนาคตของชาติค่ะ ในส่วนนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังคิดว่าโครงการนี้ยังคงจะดำเนินต่อไป อย่างต่อเนื่องค่ะ